สวัสดีค่ะ จูนจุลดาภาค่ะวันนี้นะคะ จูนจะมาแนะนำฟังก์ชันเด็ดๆ ใน Samsung Galaxy Watch ห้า จะมีฟังก์ชันไหนบ้าง ไปชมกันค่ะ รู้หรือไม่คะว่าการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอจะส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราไม่มีประสิทธิภาพ และภูมิต้านทานของเราก็จะอ่อนแอลงค่ะ ในระยะยาวจะรบกวนระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ความสามารถในการป้องกันและต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆ ลดลง ยังทำให้สุขภาพผิวแย่ลง เกิดอาการเบลอ และที่ร้ายแรงไปกว่านั้น คือส่งผลให้เสี่ยงต่อหลายๆโรค เช่น โรคมะเร็งลำไส้ โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคนอนไม่หลับ โรคอ้วน โรคความดันโลหิตสูง โรคซึมเศร้า และโรคอื่นๆที่จะตามมาอีกมากมายค่ะ จะดีใช่ไหมคะ ถ้าเรามีโค้ชการนอนหลับอยู่กับเราในทุกๆคืนวันนี้นะคะ จูนจะมานำเสนอโค้ชการนอนหลับใน Samsung Galaxy Watch ห้า ค่ะ อันดับแรกนะคะ ใส่ Samsung Galaxy Watch ห้า เข้านอนค่ะ และใส่กันติดต่ออย่างน้อย เจ็ด วัน วันละยังต่ำไม่ต่ำกว่า สี่ ชั่วโมงนะคะ เมื่อเราใส่เจ้า Samsung Galaxy Watch ห้า นี้เข้านอนแล้วนะคะ อันดับต่อไปคือเปิดแอป Samsung Health ค่ะ เราจะไปทำการวิเคราะห์ข้อมูลกันค่ะ แตะไปที่ Sleep Coaching ก่อนเริ่มอย่าลืมทำแบบสำรวจกันก่อนนะคะ character ที่คุณได้จะบอกรูปแบบการนอน และมาพร้อมกับคำแนะนำ ลองทำตามคำแนะนำติดต่อกันในช่วงเวลา สี่ สัปดาห์ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ติดตามความเปลี่ยนแปลงในคุณภาพการนอนของเราได้ที่แอปพลิเคชัน Samsung Health ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อการนอนหลับที่ดีและการตื่นอย่างสดชื่นเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ รู้ไหมคะว่านอกจากจะเป็นโค้ชการนอนหลับที่ดีแล้ว ในนาฬิกา Galaxy Watch ห้า ของเรายังสามารถวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันและค่าต่างๆในร่างกายหรือว่า บี เอ็ม ไอ ได้นั่นเองค่ะ จะทำยังไงนั้นไปชมกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เปิดนาฬิกามาแล้วก็เลื่อนหาการวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันค่ะ นี่แล้วก็กดวัดได้เลย อย่าลืมใส่เพศ น้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงนะคะ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วให้เข้าไปที่วิธีการวัดค่ะ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ วิธีการก็คือ อ่ะ แล้วก็กดตกลง วิธีการก็คือใช้สองนิ้วแตะไปแบบนี้นะคะ ให้ไม่โดนข้อมือนะ ก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์บอกแบบนี้นะคะ รอให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง โอเค ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ก็จะบอกพวกน้ำหนักกล้ามเนื้อมวลไขมัน ไขมันในร่างกาย แล้วก็น้ำในร่างกายนะคะ ถ้าอยู่ใน ถ้าจุดอยู่ในลำดับเขียวๆแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้อยู่ในระดับดี แต่ถ้า เกินมาแบบนี้ส้มๆแบบนี้ควรลดได้แล้วนะคะ นอกจากวัด บี เอ็ม ไอ หรือว่าการวัดเปอร์เซ็นต์ไขมัน แล้วก็ค่าต่างๆในร่างกายแล้วนะคะ อีกหนึ่งฟังก์ชันเลยที่จูนชอบมากๆเลยนั่นก็คือการวัดออกซิเจนในเลือดค่ะ การวัดออกซิเจนในเลือดนะคะ ถ้าวัดแล้วได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ถ้า เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในเกณฑ์ที่ควรระวังเลย ถ้าต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ควรรีบปรึกษาแพทย์นะคะ ส่วนจะวัดยังไงนั้นไปชมกันค่ะ วิธีการก็เหมือนเดิมนะคะ ปัดหาการวัดค่าออกซิเจนในเลือดค่ะ จึ๊บตรงนี้แล้วก็กดวัด อ่า แล้วก็ถัดไป ก็กดตกลง ทีนี้ก็หายใจแล้วอยู่เฉยๆค่ะ นี่แค่นี้เองก็จะได้ค่าวัดออกซิเจนในเลือดมาแล้วนะคะ อย่างจูนได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนวัดแล้วได้ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมไปปรึกษาแพทย์นะคะ นี่แค่ สาม ฟังก์ชันเองนะคะ ยังมีประโยชน์มากขนาดนี้เลย ยังมีประโยชน์อีกเยอะเลยในเจ้าตัว Samsung Galaxy Watch ห้า ไปลองซื้อมาใส่กันนะคะ และในเดือนมกราคมนี้นะคะ เป็นโปรต้อนรับตรุษจีนกันเลยค่ะ เมื่อซื้อ Samsung Galaxy S Samsung Galaxy C Series และก็ Samsung Galaxy Tab เอส แปด นะคะ แลกซื้อเจ้าตัว Galaxy Watch ห้า ลดเลยทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากท่านไหนสนใจนะคะ แล้วก็ยังลังเลอยู่สามารถมาลองเล่นลองจับลองชมได้ที่ Samsung Experience Store สาขา Paradise Park นะคะ อยู่ชั้น สอง มาเจอจูนได้ค่ะ วันนี้จูนขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ